พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เมื่อต้องถูกพิจารณาความอยู่ท่ามกลางปฏิปักษ์ เปโตรและยอห์นยิ่งพูดอย่างกล้าหาญ จนการพูดของอัครสาวกทำให้คนทั้งหลายต้องประหลาดใจ เพราะทุกคนต่างรู้ว่าท่านทั้งสองไม่เคยได้รับการศึกษา อีกทั้งไม่มีความรู้พิเศษใดๆ แต่มีเพียงความแตกต่างเดียวคือ ท่านทั้งสองใช้ชีวิตอยู่กับพระเยซูเจ้าในช่วงเวลาหนึ่ง ดังนั้นกิจการต่างๆที่ท่านทำนั้น จึงเป็นสิ่งที่บรรดาสมณะต้องเฝ้ามอง ด้วยความกลัวว่าหลักคำสอนของพระเยซูเจ้าจะแพร่ไปในท่ามกลางประชาชน โดยเฉพาะพวกเขายังไม่อาจหาเหตุผลที่จะบอกว่าคำสอนนั้นผิด หรือมีแนวโน้มในทางไม่ดี หรือเป็นอันตรายอย่างไร ความรู้สึกในขณะนั้นของบรรดาปฏิปักษ์ของพระเยซูเจ้าก็คือ ความละอายใจต่อเหตุผลที่แท้จริงของตน อันได้แก่ ความน่าซื่อใจคด ความชั่วร้ายของพวกเขาเอง และการยึดกุมอำนาจไว้เพียงแต่กับพวกตน นอกจากนี้พวกเขายังมีความมีความยุ่งยากใจอย่างยิ่ง เพราะเป็นเรื่องที่พวกเขารู้อยู่แก่ใจว่า เปโตรและยอห์นอยู่กับพระเยซูเจ้า และอัศจรรย์ที่เด่นชัดนั้นทำในพระนามพระองค์ และผู้ที่ได้รับการรักษาให้หายนั้น ก็อยู่กับบรรดาอัครสาวกด้วย สิ่งที่เราได้เห็นคือ ขณะที่ปฏิปักษ์ปฏิเสธเรื่องของพระเยซูเจ้า ด้วยการขัดขวางไม่ให้มีการประกาศหนทางสู่ความรอดนั้น บรรดาอัครสาวกกลับแสวงหาและสารวนเพื่อช่วยเหลือผู้ที่บอบช้ำในจิตวิญญาณ พวกท่านยืนยันถึงสิ่งที่ได้เห็นและได้สัมผัส ประกาศความเชื่ออย่างซื่อสัตย์และฟังพระเจ้า เพราะผู้มีอำนาจแท้จริงคือพระองค์ พระวาจาวันนี้จึงสอนคริสตชนว่า เราสามารถมีสันติในจิตใจอย่างแท้จริงได้ เมื่อเราได้ทำสิ่งที่ตรงไปตรงมา ทำตามมาตรฐานความจริงในพระเยซูเจ้า ไม่ใช่เปลี่ยนไปตามความคิดเห็นและความพอใจของมนุษย์ เราต้องระวังอย่ารับใช้นายสองคน เราต้องเลือกระหว่างพระเจ้าหรือโลก และรับใช้อย่างเต็มที่เพียงหนึ่งเดียว วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าทรงพระเมตตานำเราสู่ความรอดโดยการตัดสินใจเลือกพระเจ้า มีชีวิตเพื่อทำให้เป็นที่พอพระทัยพระองค์
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งนั้น หันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด